สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือเปิดดวงความรักราศีกรกฎประจำเดือนกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสองนะ วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ แอดมินดูแล Channel จะแนบไว้ให้ใต้คลิปพร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like Share และกระดิ่ง อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ พิเศษพิเศษเยอะแยะมากมายทีเดียว รับชมควบคู่ได้ทั้งแบบดั้งเดิมที่คุณเคยรับชมนะ รับชมควบคู่ได้เลยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะ ขอบคุณจากใจสำหรับกำลังใจ Subscribe Like Share และกระดิ่ง ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดดวงความรักให้แก่ชาวราศีกรกฎทุกท่านในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ เอาละมาแล้ว Our Lady of the Dark คุณอาจจะเคยตกอยู่ในห้วงของความรู้สึกเรียกได้ว่า The Moon นะ Energy ของความมัวซัว บางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่คุณกำลังคิดซ้ำไปซ้ำมาอยู่ในเวลาเนี้ยนะคะ Energy ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยออกมาเตือนคุณว่าอืมบางอย่างเนี่ยนะคะ ถ้าคุณตั้งใจคิดที่ที่จะคิดวนไปวนมาขอให้คิดแต่สิ่งที่คุณต้องการจะได้ไหม สิ่งที่ผ่านไปแล้วเนี่ย ละและวางลงให้นึกถึงสิ่งที่คุณอยากจะให้มันเกิดกับชีวิตคุณจะดีกว่านะ องค์พระพิฆเนศเปิดดวงความรักให้กับคุณค่ะ เอาละมาแล้วพลังอำนาจในความเป็นผู้นำหมายความว่าพลังอำนาจในตัวคุณน่ะมันมีเยอะนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนน่าที่จะ ทุ่มเทพลังทั้งหมดไปยังสิ่งที่คุณไม่อยากได้ ก็อาจจะดึงดูดแต่อะไรที่มันไม่ใช่มาก่อนหน้านี้ งั้นเดี๋ยวเดือนกุมภาพันธ์ที่ถึงเนี้ยเรามาเปิดดวงชะตากันใหม่เลยนะ เอาละ Romance Angel เปิดดวงชะตาความรักของคุณ Calling in your soulmate แหม support เป็นไปในทิศทางเดียวกันเลยนะ คุณต้องการอะไร ขอให้ดึงดูดสิ่งนั้นนะคะ เฉพาะสิ่งนั้น เฉพาะสิ่งที่คุณต้องการ ผู้อ่านมองดูว่าคุณต้องการพบเจอ soulmate ของคุณ ก่อนหน้านี้มันก็อาจจะมีเรื่องให้พลาดหวังนะให้ทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปดั่งใจ แต่คุณมีพลังอำนาจมากเพียงพอที่คุณจะขอในสิ่งที่คุณต้องการ และคุณก็จะดึงดูดนะคะ สิ่งที่คุณต้องการนี้เข้ามาสู่ชีวิตได้สำเร็จนะผู้อ่านจะย้ำทุกครั้งกฎแรงดึงดูดไม่ใช่การที่เราคิดมโนวนไปวนมาแล้วไม่ทำอะไรนะกฎแรงดึงดูดคือคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการอย่างมีความสุขชัดเจนในหัวว่าต้องการอะไร แล้วมันจะมีหนทางมันจะดึงดูดหนทางให้คุณได้สำเร็จ ตัวคุณเองก็จะขนขวาย เพราะคุณรู้สึกว่าตายแล้วถ้าฉันสำเร็จอ่ะมันจะดีสักแค่ไหน ไอ้ความรู้สึกตรงนั้นอ่ะมันทำให้หัวใจมันพองโตและขนลุกอ่ะ ถ้าคุณมีความรู้สึกตรงนั้น แปลว่าคุณใกล้ความสำเร็จแล้วนะคะ เพราะคุณจะลงมือทำมันแบบไม่หยุดไม่หย่อนต้องบอกว่าแบบนั้น มีเหนื่อยมั่ง มีพักบ้าง มีท้อตามปกติ แต่คุณจะไม่หยุดเชื่อสินะ เอาละค่ะ เปิดดวงความรักราศีกรกฎเดือนกุมภาพันธ์ พระพิฆเนศท่านมาบอกกล่าวแล้วนะว่าคุณมีพลังอำนาจมากเพียงพอ ขอให้บอกท่านหน่อยว่าอยากได้อะไร เดี๋ยวท่านจะจัดเสิร์ฟให้ ท่านเป็นผู้ให้นะคะ เทพเทวาแห่งผู้ให้ผู้อ่านบอกเลยนะคะ รวมถึง Mother Mary นี่ก็คือเป็นมารดาแห่งความรักนะมอบความรักให้กับทุกท่านอยู่แล้ว คุณจะได้รับพรความรักนะ เปิดดวงความรักราศีกรกฎ Temperance ได้เวลา Clear Energy และเริ่มต้นใหม่นะ ท่านเซนต์ไมเคิลออกมานะคะ บอกว่าคุณจะรับสิ่งใหม่ๆในถ้วยนั้น เอาล่ะทุกอย่างสิ้นสุดลงถึงเวลาที่ต้องเริ่มต้นใหม่สักทีหนึ่งขออีกหนึ่งใบ และ Queen of Pentacles เปิดดวงความรักราศีกรกฎ Temperance อยากจะบอกคุณว่า อืม Transform ค่ะ การ Rebirth นะเกิดขึ้นแล้ว Rebirth คืออะไร Reborn คืออะไร เดี๋ยวพ่ออ่านอธิบายให้นะ อืม Ten of Cups เห็นไหมคะ การ์ดของครอบครัวแหละ การ์ดของความสุข การ์ดของการมีชีวิตใหม่ การ์ดของการใช้ชีวิตคู่นั่นเอง Queen of Wands Two of Wands เอาล่ะ เดี๋ยวพ่ออ่านเลื่อนหน่อยเราจะได้เห็นกันชัดๆเนาะ เอาละค่ะ ราศีกรกฎ คุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะ จากตัวคุณเองนี่แหละ คุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ เอ่อ เริ่มต้นใหม่จากการที่คุณนะคะ ตัดสินใจนะคะ move on นะคะ Energy ออกมาบอกว่า ในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นเดือนที่คุณเหมือนกับได้ถือกำเนิดใหม่นะคะ บางสิ่งบางอย่างจบสิ้นไปแล้วไม่ต้องไปรอคอยนะ นี่ถ้าใครถามว่าจะมีเกณฑ์ว่ารักครั้งใหม่นะคะ เอ่อขออภัยค่ะ ถ้าท่านใดมีคำถามในใจว่าใครคนนั้นจะกลับมาไหมนะคะ Energy ออกมาบอกว่าจะกลับมาและเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่เพราะ Energy ของการ Rebirth Renovate ความสัมพันธ์มีค่อนข้างที่จะเยอะ ใครบางคนรู้สึกผิดกับคุณมากๆนะ ที่เขาเคยทำให้คุณรู้สึกเสียใจ ในในเวลานี้เขาคิดได้แล้ว เขาก็อยากที่จะกลับมานะคะ อยากที่จะกลับมา อยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตนะคะ เหมือนก่อนหน้านี้ หรืออาจจะสลับกันได้ ทีนี้ ตัวคุณเองมีเกณฑ์เกี่ยวเนื่องกับชาวราศีพิจิกด้วย หรือชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร และชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองเยอะมากนะคะ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองนี่แหละ ที่ทำให้คุณนะคะ ได้เคลื่อนตัวสู่สิ่งใหม่ๆนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ได้พบเจอรักครั้งใหม่นะคะ ที่ดีด้วยจากการเปลี่ยนแปลงของตัวคุณเองนี่แหละนะคะ เปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้าง คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเยอะ เช่น คุณอาจมีเกณฑ์การเปลี่ยนที่ทาง คุณมีเกณฑ์การเดินทางไปต่างประเทศ หรือพบรักกับชาวต่างชาตินะคะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแผนงานเรื่องเรียน แผนการเรื่องงานนะคะ แล้วก็ทำให้คุณได้เจอกับรักครั้งใหม่ที่ดีด้วยนะคะ หรือถ้าโสดมานานก็ได้พบเจอคนที่รู้ใจนะคะ แต่ในที่นี้เหมือนเป็นคนที่คุณอาจจะเคยเจอมาก่อน หรือถ้ายังไม่ได้เคยเจอคุณอาจจะไปในบางสถานที่ที่คุณเคยคุ้นเคยอยู่ก่อนแล้ว แล้วคุณคุณก็ได้เจอนะ คนในครอบครัวมีเกณฑ์นำพาความรักมาให้ แต่เอที่ออกมาบอกว่าราศีกรกฎคุณอาจจะพอใจในการอยู่คนเดียวไปในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แม้ว่าจะมีใครบางคนเข้ามา ก็อาจจะต้องอยู่ในช่วงเวลาของการคัดเลือกนะ เลือกสรรคนที่คุณรู้สึกมีความสุขที่สุด คุณอาจจะรู้สึกโกรธโทษตัวเองที่เคยทำให้ความรักมันไม่สมหวัง ก็ขอให้ปล่อยวางตรงนั้น แล้วก็เตรียมรอการเริ่มต้นใหม่จะดีกว่านะคะ ทีนี้เนี่ยความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ผู้อ่านมองดูว่ามันมีเกณฑ์การกลับมาพูดคุยนะ มีความเป็นไปได้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกผิด เขาอาจจะดองคุณไว้สักระยะละ แล้วเขาก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่แฟร์สำหรับคุณ เขาเห็นคุณงามความดีในตัวคุณค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียว แล้วเขาก็เริ่มเห็นว่าคุณไม่รอแล้ว นั่นแหละทันทีที่คุณไม่ take action อะไรเลย คนคนนี้จะเริ่มนะคะที่จะเข้ามาประชิดนะคะ ติดขอบหัวใจของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มเข้ามาเสนอนะคะว่าเขาอยากที่จะนะคะสานสัมพันธ์กับคุณในลักษณะคู่รักแล้วนะ คุณพร้อมไหมนู่นนี่นั่น ถามว่าก้าวต่อไปได้ไหม ก้าวต่อไปได้สิ เพราะว่าเพิ่งเริ่มเริ่มเองนะคะ ก้าวต่อไปได้พูดคุยได้ เพราะไม่แน่ว่าเขาอาจจะ transform กลายเป็นเนื้อคู่ของคุณก็ได้ คุณต้องการสิ่งไหนคุณดึงดูดสิ่งนั้น ถ้าในเวลานี้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณมีไม่พอใจ แปลว่าคุณดึงดูดผิด ให้นึกใหม่ ให้นึกถึงสิ่งที่คุณต้องการใหม่ เพราะคุณกำลังจะได้ soulmate ในแบบที่คุณต้องการนะคะ ทีนี้เนี่ยคนมีคู่นะคะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเยอะอยู่เหมือนกันนะ เอ่อ energy ของการย้ายถิ่นฐาน มีเกณฑ์ค่อนข้างสูง การสร้างครอบครัวค่อนข้างสูง มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกนะคะ พลิกครั้งใหญ่หมายความว่าคุณอาจจะต้องไปในประเทศหรืออย่างที่ที่คุณไม่คุ้นเคย แต่คุณก็อาจจะต้องอมีเกณฑ์การปรับตัวเพื่อที่จะเตรียมพร้อมนะคะ หรือไม่ก็คู่ของคุณนะคะ อาจจะเตรียมความพร้อมในการที่จะมาอยู่กับคุณแต่ energy มันเหมือนเป็นตัวคุณมากกว่าที่มีเกณฑ์จะต้อง เดินทางไปหลังจากที่รอคอยมานานนะคะ คนที่มีคนคุยอยู่มองดูว่ามันจะมี commit เกิดขึ้นนะคะ หลังจากได้เจอเจอตัวจริงกันแล้วได้ออกเดทเนี่ยมันเริ่มที่จะมีพันธสัญญาทางหัวใจเกิดขึ้นแล้ว ว่าจะไปต่อในลักษณะที่เป็นคู่รักแล้วนะ มองเห็นอนาคตร่วมกันนะ เรียกได้ว่า step by step ไม่ต้องกังวล energy หลักกังวลนะดูทีเดียวว่ามันจะดีไหมคนนี้จะใช่ไหมนะคะ ดังนั้นก็ไปดูตรงสิ่งที่คุณ calling ไปดูสิ่งที่คุณขอไว้ ตรงตามที่คุณต้องการหรือเปล่า ถ้าตรงแปลว่าใช่ ถ้าไม่ตรงแล้วมันมีความหงุดหงิดใจอะไรปรับได้ไหม ไปต่อได้ไหม ถ้าไปต่อไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืนนะ เพราะเพิ่งเริ่มเริ่มก็สามารถที่จะเปิดโอกาสนะคะ transform ค่ะ move on และก้าวต่อไป คุณก็จะได้เจอนะคะว่าที่ life partner ของคุณนะเกณฑ์การจะได้อยู่กับคนรักค่อนข้างสูงทีเดียวราศีกรกฎนะคะ แล้วก็เกณฑ์การที่จะกลับมาเริ่มต้นรักครั้งใหม่มีอยู่นะ โอกาสไม่ได้ปิดลงนะ ต่างฝ่ายต่างรู้สึกผิดด้วยซ้ำไปที่ทำร้ายจิตใจกันไปมาก่อนหน้านี้ ถ้าไม่ได้เป็นดังนี้นะ ถ้าคุณไปเจอคนที่ร้ายกับคุณจริง ๆ แล้วเขาไปมีคนอื่นแล้ว ก็อย่างที่ฟานบอกว่าคุณ move on คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะจากการเรียนรู้ คุณได้พบรักครั้งใหม่ ผ่านทางไหนคะ คนรอบข้างค่ะ จะมีคนเป็นพ่อสื่อแม่ชักให้คุณด้วยนะ แล้วก็ผ่านทางการสื่อสารหรือในเวลานี้ก็อาจจะ ใช้เวลาส่วนใหญ่ทางโซเชียลมีเดียในการพูดคุยกับคนที่คุณสานสัมพันธ์ มีเกณฑ์เร็วๆนี้ได้เจอตัวจริงกันแหละ แล้วก็มี commitment นะ สร้างความผูกพันกันจนไปถึงขั้นอาจจะมีอนาคตร่วมกันได้เนี่ยมีหนึ่งในนี้นะคะที่เข้ามาเนี่ยมี energy ของความเป็น life partner อยู่ด้วยนะคะ ดังนั้นคุณมีกำลังมากเพียงพอองค์พระพิฆเนศบอกแล้วนะ ขอมาเลยจัดให้จ้ะ ถ้ารู้สึกแหมยังหงุดหงิดใจไม่ได้ดังใจ นี่ค่ะ ที่ไหนนะ แอดมินบอกแล้วผู้อ่านสื่อถามแอดมินมาให้ละ ที่ Central Westgate นะ มีอองค์พระพิฆเนศองค์ทองอยู่ตรงนั้น แล้วก็ที่ห้วยขวางมีนะคะเเทพนะคะอวยชัยพรทางด้านความรักพระตรีนะคะ แล้วก็พระพิฆเนศแล้วก็ท่านอื่นด้วยนะ เรียกได้ว่าครบจบนะคะ ในที่เดียวลองไป search ใน Google Map ดูนะคะ ไปเลยไปขอพร หลังจากขอพรแล้วมีความเชื่อ สูดลมหายใจลึกๆ ยิ้มรับกับความรักกับ soulmate ที่คุณกำลังจะได้เจอ และคุณจะได้เจอบอกเลยว่าเร็วนะ แอดมิน confirm เพราะอะไรแอดมินไปมา อ่ะเราก็มาแบ่งปันกันนะคะ เอาล่ะเราไม่ได้บอกให้งมงาย แต่การอธิษฐานภาวนา การที่เรามีบางอย่างจูนนะคะ เหมือนกับสัญญาณดาวเทียมเราก็ไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้มีเสาเสาดาวเทียมอะไรแล้วใช่ไหมผู้อ่านจะใช้คำโบราณหน่อยเนื่องจากผู้อ่านอยู่ใน เกณฑ์ผู้สูงวัยนะ <laughs> มันไม่มีใช่ไหมเราไม่เห็นแต่ทำไมเราคุยกันได้ล่ะ เออทำไมการสื่อสารไร้สายมันเกิดขึ้นได้ล่ะ ความรักก็เหมือนกันนะ คุณ calling your soulmate คุณจูนให้ติด จูนคลื่นกับ soulmate ของคุณให้ติดด้วยนะคะ เอาละค่ะ อนาคตความรัก หลังจากเปิดดวงชะตาแล้ว Universe มีอะไรอยากจะบอกคุณนะ อืม Have faith in your dream perfect มากๆ มีความศรัทธาในความฝันของคุณไว้สิคะ คุณฝันจะได้พบรักที่ดี ทำไมคุณจะไม่ได้ล่ะ ในเมื่อคนอื่นมีโอกาสได้เจอเจอ เขาก็อาจจะเคยผ่านความผิดหวังถูกไหมคะ แล้วทำไมคุณจะไม่มีโอกาสที่ได้เจอล่ะ นะ คุณเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่คู่ควร เอาล่ะ แองเจิลมีอะไรอยากที่จะบอกคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้ Yes เห็นไหมคะ ตรงตัวอะไรล่ะที่คุณใฝ่ฝัน ความรักหรือ Yes คุณจะได้พบเจอ soulmate ของคุณ อย่าลืม calling งานเหรอ เงินเหรอ การเรียน ชีวิตที่ดีเหรอ ใช่ คุณจะได้สิ่งนั้น ขอเพียงมุ่งมั่นตั้งใจ อธิษฐานแล้วลงมือทำ ตั้งจิตให้มั่น พิมพ์ใต้คลิปได้เลยว่า ฉันได้พรความรักครบทุกประการ และขอบคุณ สาม ครั้งใต้คลิปนี้สำหรับราศีกรกฎ พบกับเปิดดวงความรักกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ